สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ling Noy Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาไปตะลุยเยาวราชในตอนกลางคืนกันนะคะ เริ่มแรกเราก็นั่งรถไปลงที่อนุสาวรีย์ก่อนนะคะ อ้าว ถึงแล้ว แล้วก็ไปต่อกันเลย ที่สายแปด ฟิว เราก็นั่งไปเรื่อยๆนะคะ ไปรอบนี้ก็คือนั่งรถเมล์ไปนะคะ แต่ว่าตอนกลับนั่งแท็กซี่ เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกิน และแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ เราก็เดินเข้าไปนะคะ มาดูร้านแรกกันนะคะ ว่าเราจะไปกินที่ร้านไหนนะคะ เดินเดินเดินเหนื่อยมาก ร้านแรกนะคะ ปลาหมึกย่างในตำนานนะคะ น้องกายและน้องก้าว เรามาดูคิวกันนะคะ ว่าคิวจะได้ที่ที่เท่าไหร่ ลิงน้อยไปถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ได้คิวที่สองร้อยหกสิบสี่นะคะ อืม รู้ไหมว่ารอกี่ชั่วโมง สองชั่วโมงผ่านไปนะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะ เราสั่งไม่เยอะนะ เรามาลองชิมกันดูเลย คำแรก วัม โอเคนะคะ ลิงน้อยว่าก็น้ำจิ้มไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ เป็นหวานๆนั่นเองนะคะ ก็กินไปกินไปเรื่อยๆนะคะ จนจุกเลยดูสิ ก็คือปลาหมึกเนี่ยแบบสดมาก สดจริงๆ สดจริง สดติ่งมาก นี่อ้ำกินไหมคะ อ่า แล้วก็นี่คือผู้ร่วมเดินทางนะคะ น้องเกดและน้องทอยนะ ก็ไปกัน ร้านที่สองนะคะ ขนมปังปิ้งนะคะ อันนี้ก็คิวยาวเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้รอไม่นานแล้วนะ ก็ไปรอประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่อันนี้ก็คือลิงน้อยกินไม่ไหวนะ ก็ได้แค่กัดไปแค่หนึ่งคำก็พอ แล้วเราก็แอบถ่ายวิธีการทำเขามาด้วย คือคนรอนานมาก นี่เรามาถึงชิม อันนี้ชิมเนยน้ำตาลนะคะ มันก็เลยไม่ไส้ทะลักเท่าไหร่ นี่ ก็ขนมปังก็นุ่มดีนะคะ ก็อร่อย กินอาจจะมูมนามนิดนึง อ่ะ มาต่อด้วยร้านที่สามนะคะ ร้านอะไรนะ ก๋วยจั๊บเหรอ อ่า ใช่ ก๋วยจั๊บ แต่ว่าลิงน้อยกินข้าวหมูตุ๋น <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินดู งำ <laughs> งำ ดูหน้าก็คิดว่าน่าคงจะอร่อยนะคะ กินอีกสักหน่อยงำ งำงำงำ อีกเถอะ งำ แหม น้องนะ ส่วนน้องทอยและน้องเกดกินก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บที่นี่ก็คือกินเข้าไปแล้วเผ็ดร้อนมาก ไปร้านต่อไปเลยกระเพาะปลาหูฉลามนะ เรากินกระเพาะปลาใส่ปูด้วย ปูแบบโคตรเน้นเลยอะ แบบราคาแปดสิบบาท ลิงน้อยว่าไม่แพงนะ แต่มันร้อนอะ เออ แต่ว่าปูแบบหืมจัดเต็มมาก ปูเนื้อแน่นมากเลยค่ะ กระเพาะปลาก็ดี ไม่ต้องปรุงเลยนะ ลิงน้อยไม่ปรุง อืม แต่ร้อนมาก กินแบบกินรีบไม่ได้อะ ร้อนสุด ดูดิ เนี่ย กว่าจะกินได้แต่ละคำนะคะ มันอร่อยดี มันอร่อยมาก ในใจก็อยากบอกว่า อ่ำ เข้าไปเลย แต่ว่า ปากและลิ้นรับไม่ไหวอะดิ <laughs> แงะ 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 กินได้แค่ทีละนิดละน้อย ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ใช้การบรรยายเอา เพราะว่าเสียงมันดังมาก ร้อน ไปค่ะ ร้านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้า เออ เกี๊ยวซ่านะคะ อันนี้ก็กินไม่ไหวนะคะ เอามากินที่ห้องดีกว่า อันนี้ใส่กุ้งกับหมูสับนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินดู เงียบ อืม ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ กินแค่คำเดียวนี่ก็รู้เรื่องค่ะ รู้เรื่องเลย <laughs> อ่า งำ ไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิงน้อยด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Okay.